วันนี้ฮัสซันจะพาทุกคนมากินข้าวที่ตลาดเสรีมาร์เก็ตไปกันเลย
กลับไทยรอบนี้นะบอกตรงๆค่ะว่าแอบช็อกกับราคาอาหารแล้วก็ค่าครองชีพที่สูงขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ในกรุงเทพและยิ่งคอนโดของแอนนะคะ อยู่ที่ย่านสุขุมวิทเอกมัยนะ ก็ทำให้ค่าครองชีพเวลาที่เรากลับไทยนะคะ มันสูงขึ้นไปอีก ออกไปกินข้าวแต่ละมื้อนะ อย่างต่ำก็ต้องมี สองถึงสามร้อย บาท อันนี้คือราคาแบบร้านข้าวแกงทั่วไปนะ ถ้าในห้างไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ กินกันสองคนอย่างน้อยต้องมี ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ดังนั้นนะคะ แอนกับสามีนะ เราก็จะชอบออกไปหาร้านอร่อยๆค่ะ ที่ราคาไม่แพงนะ จนมาเจอกับที่นี่ค่ะ ตลาดเสรีมาร์เก็ตนะ อันนี้อยู่ที่สาขาเดอะไนน์พระรามเก้า นั่งรถแท็กซี่จากเอกมัยมานะคะ ถ้ารถไม่ติดไม่เกิน สิบห้า นาที ค่าแท็กซี่ก็ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทค่ะ เราก็จะมาถึงที่นี่แล้วนะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเหมือนตลาดนัดติดแอร์ค่ะทุกคน ก็มีศูนย์อาหารนะคะ ที่เราสามารถนั่งทานข้าวได้ ร้านอาหารก็มีให้เลือกมากมายหลายร้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเหนืออาหารใต้นะคะ อาหารอีสานนะ ราคาก็น่ารักอย่างที่เห็นค่ะ หกสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้น แล้วก็มีร้านดังๆนะคะ ที่มาเปิดที่นี่หลายร้านเลยทีเดียวนะ ก็สามารถเลือกทานได้เลยนะคะ ราคาอย่างที่บอกก็คือไม่แพงเลยนะ ถือว่าราคายังรับได้นะคะ เนี่ยส้มตำหกสิบ บาท ลาบหมู หกสิบ บาทนะคะ ถ้าไปกินตามห้างนะ ก็อาจจะโดนจานละแบบเป็นร้อยขึ้นนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะฮาซานเนี่ยมาทีไรก็จะชอบทานนะคะ อันนี้ก็คือร้านโรตีฟาติมะนะคะ ก็จะมีพวกโรตีนะคะ แกงไก่ต่างๆนะ ก็รสชาติดีนะคะ อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่บอกค่ะ ส่วนครั้งนี้นะคะ อันมาอันมาลองทานเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ชื่อว่าร้านลำพายนะ รสชาตินะจะบอกว่ามันเข้มข้นอร่อยมากๆนะคะ แล้วก็นี่นะคะที่อาซานได้มาสามีนะคะ เขาชอบแบบโรตีแกงไก่นะคะ อันนี้ก็คือไม่เผ็ดนะ สามารถทานได้นะคะ ฝรั่งเขาจะชอบมากๆเลยนะ ไก่เนี่ยนะคือเคี่ยวมาแบบนุ่มเปื่อยนะคะ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยนะทุกคน แล้วก็รสชาตินะคะ อร่อยกลมกล่อมไม่เผ็ดด้วยค่ะ เซตนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ
Oh yeah.
ส่วนครั้งนี้นะคะ แอนมาลองเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ คือจะบอกว่าร้านนี้นะคะเซอร์ไพรส์นะ อร่อยค่ะ เพราะว่าเส้นเขานะคะ มีความเหนียวนุ่มหนึบมากเลยนะคะ แอนชอบนะก๋วยเตี๋ยวเรือที่เส้นแบบนุ่มๆนะคะ แล้วก็มีความหนึบๆนะ กินกับแบบเนื้อสดนะคะ ที่แบบไม่เหนียวนะคะ แล้วก็รสชาติของน้ำเนี่ยมันก็เข้มข้นมากๆนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูเส้นนะทุกคน คือแอนชอบเส้นร้านนี้มากๆนะคะ มันอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้แอนสั่งเป็นเนื้อนะคะ ก็ชามนี้ แปดสิบ บาทค่ะ
ของร้านไม่อยู่หนู เวลาหนูอยู่หนูขายได้ทุกทีเลย
กินของคาวอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาช้อปปิ้งซื้อของหวานของว่างไปทานที่คอนโดค่ะ อย่างที่บอกว่าแถวบ้านของมันแพงนะ ก็ต้องซื้อไปตุนไว้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะที่แอนมาเนี่ยเป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่านะ ข้าวแกงร้านนี้นะคะ เขาก็จะปิดร้านนะ ก็เลยเอาของที่ขายไม่หมดนะคะ มามัดใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ขายในราคาถูกค่ะ เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะ แอนได้ปูผัดผงกะหรี่มาถุงละ หกสิบ บาทนะทุกคนถูกมากค่ะ เอาเป็นว่าใครอยากตามมากินของอร่อยนะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ ตลาดเสรีมาร์เก็ตนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ